ครับ สวัสดีครับ ผู้ใหญ่นะครับ นี่ผู้ใหญ่บ้าน ผมก็วันชัยประมูลศรีนะครับ ผมนี่มาดูพ่อดูแม่ ที่บ้านดงใหญ่อำเภอพิมายจังหวัดนครราชสีมาสองเดือนแล้วตอนนี้
ครับ
ครับ
ครับผมผู้ใหญ่พงศพัฒน์หมอดงครับเป็นผู้ใหญ่บ้านดงเย็นหมู่ที่สิบสามนะครับ
ครับ
ก็ เอ่อคุณวันชัยก็เป็นลูกบ้านนะครับใน
ครับ
เอ่อการดูแลของผม
อยู่บ้านใกล้ๆกันพอดีเลยตอนนี้
นะครับ จะ <laughs> ก็มาอยู่ดูแลแม่นะครับสองเดือนแล้วนะครับ
ครับ
เอ่อที่นี่
นี่จะเดินทางกลับ
จะ
กทม
เอ่อเขตบ้านดงใหญ่อำเภอพิมายนะครับ
ครับ
ก็ไม่มีผู้ติดเชื้อนะครับจากโควิด
ครับ
สองพันสิบเก้า นะครับ ก็ปลอดภัยแล้วก็ในเขต
แล้วผมอาการอะไรก็ไม่มีเพราะสองเดือนแล้วเนาะพ้นเขตแล้ว
เอ่อ ครับแล้วก็ในเขตโคราชนี่ก็ปลอดผู้ติดเชื้อมา
ครับ
ยี่สิบ เกือบ สามสิบ วันแล้ว
ครับ
นะ ก็ปลอดภัยครับที่โคราชนะครับ พิมายบ้านดงใหญ่ปลอดภัยครับ
ครับ วันนี้ก็ว่าจะเดินทางแหละจะเดินทางเข้ากทมหน่อยก็ขอ
จ้ะก็ก็ เออขอให้ปลอดภัยนะครับกลับมาก็มากักตัวตามระเบียบเหมือนเดิม
ขอ ครับ ครับ ครับตัวตามระเบียบเหมือนเดิมนะ ขอบคุณมากครับผู้ใหญ่บ้านขอบคุณมากครับ
ครับสวัสดีครับสวัสดีครับ